ช็อกหนักมาก คนที่เกิดห้าวันต่อไปนี้ อาจารย์หมอบี ได้เห็นเหตุการณ์อย่างแม่นยำ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ เพราะนี่คือนิมิตพิศวงจากอาจารย์หมอบี ผู้ยังรู้อดีตและอนาคต คนเกิดห้าวันต่อไปนี้ ชีวิตจะรวยมาก เพราะดวงชะตาถึงที่รวย สวัสดีท่านผู้มีบุญบารมีสูงทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงชะตา จากช่องดูดวงชะตามหาเศรษฐี เข้ามาแล้ว ฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอ ได้ทำคลิปวิดีโอทำนายดวงชะตาดีๆในครั้งต่อไป เปิดนิมิตพิศวงจากอาจารย์หมอบี ที่ได้นิมิตพิศวง ดวงชะตาของคนทั้งเจ็ดวันเกิด มีเพียงแต่ห้าวันเกิดเท่านั้น ที่ดวงชะตาถึงครารวย รับโชครับปีใหม่ที่กำลังจะถึงนี้ บอกได้เลยว่า ปีใหม่ได้ชีวิตใหม่แน่นอน แต้มบุญของท่านทำงานอยู่ตำแหน่งมหาเศรษฐี จะถูกเปิดโชคดี เป็นดวงท่านจะดีขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ดวงชะตาเป็นขาขึ้น เอาช้างมาฉุดก็ดึงไม่ลง ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เด็ดขาด ถ้าไม่ฟัง ถือว่าพลาดอย่างแรง คนมีบุญบารมีเท่านั้น ที่จะได้มาเห็นคลิปวิดีโอนี้ คำทำนายนี้ เพราะฉะนั้นจงตั้งใจฟังให้ดีๆ หาที่สงบสงบฟัง หรือจะเปิดฟังดังๆก็ได้ ถ้าอยากให้คำทำนายดีๆแบบนี้ เป็นจริงอย่างรวดเร็ว จงฟังคลิปนี้ให้จบ คำทำนายดีๆนี้ จะเกิดขึ้นในชีวิตของท่าน ภายในสามวันเจ็ดวัน หลังจากที่ฟังคำทำนายนี้จบ ปาฏิหาริย์ความรวยจะเกิดขึ้นกับชีวิตของท่านอย่างแน่นอน สิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆ กำลังจะไหลเข้ามา การงานการเงินราบรื่น คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง ปรารถนาสิ่งใด ก็ได้มาแบบง่ายดาย เหมือนเสกเอาได้เลย ท่านคือผู้มีวาสนาบารมีสูง หลังจากที่ฟังคลิปนี้ คำทำนายนี้จบไป สิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆ จะเกิดขึ้น กับชีวิตของท่าน รับทรัพย์สินเงินทองหลั่งไหลเข้ามา เตรียมตัวรับมือให้ดีๆ เพราะดวงจะพุ่งแบบแรง สุดขีด ชีวิตจะบอกลาความยากจนเสียที ความจนจะหายไป ความร่ำรวยจะเข้ามาแทน เพราะอานิสงส์จากบุญเก่าที่ได้ส่งผลเกิดมาเพื่อที่จะร่ำรวย ดวงชะตาเตรียมตัวบอกลาความจนได้เลย ชีวิตจะเปลี่ยนแปลงแบบก้าวกระโดด เพื่อหลุดพ้นความยากจนอย่างแน่นอน วันเกิดวันที่หนึ่ง คนที่เกิดวันเสาร์ ดวงชะตาเจ้าเสน่ห์ มีแต่คนรักคนหลง พูดจาสิ่งใดก็เป็นอันดี บุญเก่าจะหมุนเวียน หนุนส่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในทั่วทุกสากลโลก จะมาปกป้องรักษา และคอยชี้ทางให้แก่ชีวิต คอยบันดาลโชคลาภเกี่ยวกับเงินเงินทองทอง ทำให้ดูเหมือนว่าเป็นคนที่โชคดีอยู่ตลอดเวลา ชีวิตของท่านนับจากนี้เป็นต้นไป จะได้หลุดพ้นจากความจนไปสู่ความร่ำรวยเสียที มีโอกาสสูงที่จะได้เงินก้อนใหญ่ เอาแบบมีโอกาสที่จะถูกหวยถูกเบอร์ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ไม่ว่าตัวท่านนั้นจะปิดตาจับหลับตาซื้อ รางวัลที่หนึ่งนั้นก็จะหมุนเวียนมาหาตัวท่านอย่างแน่นอน ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เด็ดขาด จากที่เตรียมตัวบอกลาความจนได้เลย เพราะความร่ำรวยกำลังจะมาเยือนชีวิตของท่าน ท่านจะกลายเป็นมหาเศรษฐีแบบไม่ทันตั้งตัว เตรียมตัวรอรับความร่ำรวยอย่างเป็นทางการได้เลย วันที่สอง คนที่เกิดวันศุกร์ สำหรับดวงชะตาของคนที่เกิดในวันศุกร์นั้น ชีวิตในวัยเด็กจะต้องดิ้นรนมากมาย แต่พอโตเป็นผู้ใหญ่ ชีวิตก้าวเข้าสู่วัยกลางคน ดวงชะตาชีวิตพลิกเปลี่ยน จากหน้ามือกลายเป็นหลังมือ ดวงชะตามาถึงคราวที่ชีวิตจะกลายเป็นมหาเศรษฐี ชีวิตจะหลุดพ้นจากความลำบากเสียที เพราะอานิสงส์จากบุญเก่าได้ส่งผลแล้วในชาตินี้ ดวงจะดีขึ้นถึงขั้นร่ำรวย พลิกชีวิตจากหน้ามือเป็นหลังมือ จากดวงร้ายกลายเป็นดวงดี เพราะมีเหล่าเทวดาคอยเพิ่มบุญบารมี ให้มีแต่ความโชคดี ทำอะไรก็เจริญรุ่งเรือง ทำอะไรก็สำเร็จราบรื่น ดวงชะตาถือว่าถึงจุดเปลี่ยนครั้งยิ่งใหญ่ จากที่ผ่านมา เคยเจอปัญหามากมายมหาศาล ในเรื่องของเงินเงินทองทอง จากที่ขาดขาดเขินเขิน เงินทองเคยขาดมือ ทำกิจการสิ่งใดก็ติดติดขัดขัด ชีวิตที่ผ่านมานั้น สุดแสนจะมืดมัวแปดด้าน มองไม่เห็นทางออกสักทาง แต่หลังจากผ่านพ้นคืนนี้ไป ดวงชะตามหาโภคทรัพย์ ดวงมหาเศรษฐีของท่าน จะถูกเปิดชีวิตจากนี้ไป จะมีแต่เงินแต่ทอง เหลือกินเหลือใช้ กับดวงชะตาความร่ำรวย จะดีถึงจุดสุดขีด ทำอะไรก็ราบรื่นยิ่งขึ้น ดวงชะตาของท่าน ทำอะไรก็โชคดีไปเสียหมด หยิบจับสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทอง เพราะมีเหล่าเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ประจำตัวคอยประทานพรให้ ทำให้ความดีความเพียรเล็กน้อย ก็ได้รับอานิสงส์มากมาย วันเกิดวันที่สามวันจันทร์ นี่คือจุดที่ถึงเวลาแล้ว ที่ดวงชะตาวาสนาก้าวเข้าสู่เงินล้าน ถึงเวลาดวงมหาเศรษฐี ดวงมหาเฮงมหารวย ที่ติดตัวมาตั้งแต่อดีตชาติ จะถูกเปิดแล้ว ดวงชะตาถือว่าดีมากๆ ชะตาชีวิตได้มาถึงจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญ วันจันทร์ในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นต้นไป ดวงชะตามีเกณฑ์จะได้รับเงินก้อนใหญ่ ท่านจะมีโชคใหญ่ที่สุดที่เคยมีมา ดูดวงทางด้านการงาน อุปสรรคที่เคยเป็นก้างขวางคอ ก็จะหมดไป แล้วตำราโบราณโหราศาสตร์ คนโบราณเชื่อว่าคนที่เกิดวันจันทร์นั้น เป็นคนมีบุญเก่า เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยบันดาล คอยปกปักรักษา และคอยชี้ทางให้แก่ชีวิต โดยประทานความโชคดี โชคลาภ ทำให้เป็นคนโชคดีอยู่ตลอดเวลากว่าคนทั่วๆไป วันเกิดวันที่สี่ คนเกิดวันพฤหัสบดี ดวงชะตาของคนที่เกิดวันนี้ เมื่อตอนยังเด็ก หวังต้องดิ้นรนมากมาย แต่ชีวิตสอนให้เข้มแข็ง เพื่อจะเติบโตขึ้นมาเป็นคนที่ยอดเยี่ยมในที่ทำงาน หากทำงานอิสระจะรวยเร็วกว่าเพื่อนในวัยเดียวกัน ดวงชะตาการงานนั้น คราวนั้นที่ชีวิตจะตกกลายเป็นมหาเศรษฐี จะหลุดพ้นจากความลำบาก ความร่ำรวยจะเข้ามาทดแทน ดวงชะตาถือว่าถึงจุดเปลี่ยนแปลง จากที่ผ่านมา เคยเจออุปสรรคปัญหามากมาย แต่นับจากนี้เป็นต้นไป ชีวิตเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ จากร้ายกลายเป็นชีวิตดี ทำอะไร ก็ถือว่าทำอะไรสำเร็จยิ่งขึ้น ทำอะไรก็โชคดีไปหมด ทำความดีเล็กน้อย ก็ได้รับอานิสงส์มากมายมหาศาล หยิบจับสิ่งใด ก็เป็นเงินเป็นทอง มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยประทานโชคลาภให้ คนเกิดวันที่ห้า คนที่เกิดวันอาทิตย์ ดวงชะตาจะดีถึงขีดสุด ร่ำรวยชีวิตจากหน้ามือเป็นหลังมือ ก็มีเหล่าเทวดา คอยเกื้อหนุนดวง ทำให้มีแต่ความโชคดี ทำอะไรก็สำเร็จราบรื่น ใครก็ตามที่เกิดในวันอาทิตย์ ถึงคราวชีวิตจะต้องบอกลาความยากจนเสียที ดวงชะตาจะมีแต่เหล่าเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คอยประทานพร และบันดาลโชคลาภให้แก่ชีวิตนั่นเอง จะร่ำรวย ความร่ำรวยจะมาเยือน คนเกิดวันอาทิตย์เป็นคนที่มีเหล่าเทพ เทวดาปกปักคุ้มครอง คอยประทานพรก้อนใหญ่ ให้โชคให้ลาภ ทำอะไรก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ประทานพรให้สำเร็จอยู่เสมอ สิ่งใดก็เจริญรุ่งเรืองแบบก้าวกระโดด ชีวิตประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน จะได้เป็นเจ้าคนนายคน และมีหน้ามีตาในสังคม การทำนายดวงชะตาของคนเกิดทั้งห้าวันนั้น ก็ได้สิ้นสุดลงเพียงเท่านี้ จงใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง เพื่อเป็นการเตือนสติ และใช้ชีวิตในแต่ละวันด้วย